กำลังมาถึงแล้ว
ไหน
ใช่ไหมพ่อมองถูกใช่ไหมพ่อขอซูมหน่อย
ตรงไหนลูก
นู่น เดี๋ยวพ่อดูให้ไหมครับว่าเท่าไหร่
น้องฟันเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยรอดีกว่าลูกน้องฟันจะได้ยืนดี
เฮ้ย นั่นไง ตอนนี้ครับ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน รอก่อนลูกรอก่อน รอก่อน
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถหยุดเคลื่อนที่ชั่วคราวขออภัยในความไม่สะดวก
ทำไมอ่ะอ่ะอ่ะจะนั่งอ่ะโอเค
Attention please.
อ่ะนั่งนั่งค่ะนั่ง
This train will be departing shortly. We apologize for any inconvenience.
มันไม่มีปัญหาหรอกมันแค่คนขึ้นแค่ขึ้นเยอะ รถที่จะวิ่งสูงสุด แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
น้องฟันไม่ทำคลิปเหรอคะ
ไปแล้ว
สถานีต่อไปแคราย
ไม่ใช่อะไร
แคราย
เลี้ยวซ้ายเลยไหม
ผู้โดยสารโปรดทราบห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the M R Line system. Thank you.
น้องฟันมายืนเกาะตรงนี้ค่ะลูก มายืนเกาะตรงนี้เพราะว่ามันมันรถมันโคลงเคลง
มันเป็นเรื่อง
เพราะมันเป็นทางยาวลูก
มันจะคล่องรางไหม มันไม่ต้องดูข้างล่าง
อ่าน้องฟันมายืน
ใครอะไร ข้างล่างเราเห็นพื้นได้เลยนะ
ฮะ
เชื่อข้างล่างเราเห็นพื้นได้เลย นั่นไงเราต้องแค่อะไร
แคราย
หรือเปล่า